Ultimate. Double kill. Dominating. An ally has been defeated. Legendary. Double kill.
Dark Slayer has been summoned.
Triple kill. Shut down. An ally has been defeated. Legendary. Double kill.
สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมเฮลล่าวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่า WuKong นะ เออแต่วันนี้เราไม่ได้เล่นธรรมดาเราจะมาเล่นในแบบเอ่อออกของชิ้นหนึ่งนะนั่นก็คือ เอ่อดาบดูดเลือดนะ คือผมเห็น WuKong ที่เล่นดาบดูดเลือดนะมันดูดเลือดแรงมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเข้าไปชมมันในเกมเลยนะฮะ ตอนนี้ผมยืนชนเลนกับเยน่านะ ค่อนข้าง แพ้ทางนิดหนึ่งนะแต่ ผมเวลสี่ก่อนเขานะบวกผมมีถุงมือคีสามชิ้นเลยนะ เราตีไปเลยฮะ มันมี skill ก็กดใส่เขาเขาก็ได้นะ ตอนนี้ออบจง object อะไรนิดหน่อยนิดหน่อยก็เอาเลยนะ เพราะว่า WuKong เป็นตัวที่ต้องใช้ของ นะใช้ดาบคีนะ ใช้ของระดับหนึ่งเลยนะ ต้นเกมอาจจะติดคีไม่ได้แรงมากนะฮะ เนี่ยผมออกถุงมือสี่ชิ้นนะแล้วก็ออกเป็น เออดาบคีเลยนะผมยังไม่ขึ้นรองเท้านะ นี่ลงมาโซนกลางนะ ค่อยๆเล่นไปครับไม่ต้องรีบนะ เรามีถุงมือสี่ชิ้นแล้วเราจะคีบ่อยขึ้นนะแต่ก็ ไม่แรงเยอะขนาดเท่าไหร่นะ เนี่ยก็ก็ถือว่าแรงอยู่นะเอาจริง จะตายไหมช็อตนี้ เฮ้ยไม่ตายว่ะ นี่ผมไม่มี mana นะผมช่วยเขาไม่ได้นะ ไม่มี skill ไม่มี mana เลยเลยผมก็เลยปล่อยให้เขาตายนะแต่ผมก็ขอโทษเขานะ บอกเขาว่า mana หมดนะผมก็เลยขอโทษเขาไป พอกลับมาเคลียร์เลนต่อนะ ถ้าเยน่าที่เขาเล่นเป็นกันก็น่าจะกด WuKong ได้นะ ตอนนี้ผมเจอเยน่าอาจจะเล่น ไม่ค่อยเก่งก็ได้นะ แต่ถ้าเจอเยน่าเล่นเก่งจริงก็อาจจะเล่นยากนะยืนชนยากนะ ตีคิว พยายามหลบ skill เขาได้นะ ถ้าเราหลบไม่ได้เราอาจจะโดนเอ่อ เอ่อ passive เขานะ ตอนนี้ ไวจานผมโดนฆ่าไปแล้ว แล้วกลับมาเคลียร์เลนต่อนะฮะ นะ มันติดติดคีย์บ่อยนะ ออกถุงมือนี่ผม execute เขากดแข่งนะ ก็ยังได้นะ เก็บเลือดแล้ว ตอนนี้ WuKong ผมเล่นเป็นเอ่อเอา rune ความแรงคีย์แล้วก็ดูดเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ มานะทุกคน ห้อง ผมจะเล่นเอ่อออกดาบดูดเลือดด้วยนะ นะ แล้วก็ซื้อรองเท้านะตอนนี้บอกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วนะ เนี่ย ครับ มันเริ่มแรงนะตั้งแต่ได้เอ่อดาบคีย์มา WuKong มันก็เริ่มแรงนะทุกคน อันนี้ไฮยาเตะเขาจะตีบนนะผมจะขึ้นไปกัน เห็นเขาอย่างนี้เราไปดักข้างหน้าเลยนะเพราะว่าเพื่อนเราเข้าแล้วนะเราไปดักข้างหน้าเขาเลยนะ วิ่งไปดักเขานะ อุ้ยเกือบ สองพัน แล้วนะคีนะ ตัวพวก carry พวก mage อาจจะ ตายเลยก็ได้นะฮะตอนนี้ผมมีดาบคีแล้วนะ อุ้ยเขาหลบผมได้วะ ถอยก่อนนะเพราะว่ามันมีอ้อยอยู่นะเดี๋ยวอ้อย โหดมาเราอาจจะไม่รอดก็ได้นะ มาตีคีปมานะดูดเลือดนะ แล้วก็รอเคลียร์คีปนะ
Has been defeated.
ไอคีปอะไรเสร็จก็มาช่วยเพื่อนตีมังกรนะ object สำคัญมากนะ เราได้ทั้งป้อมได้ทั้งมังกรเลยนะ ไอแจนพาวิทไปละ เอาไฮยาเตะนะ ไฮยาเตะโดนลุมสี่หนึ่งเลยนะ แล้วก็เดินเคลียร์เลนต่อนะ เจน่าเขาตีป้อมล่างเราแล้วเราก็พยายามดันบนไว้นะฮะ พยายามดูแมปบ่อยๆนะว่าเออศัตรูเข้าเล่นไหนนะ ตอนนี้เอ่อฝั่งตรงข้ามเขาลงไปล่างเยอะนะผมก็เลยตีป้อมนะ ล่างสี่ตัวนะ ไม่ให้เตะมา เราไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเราเรามีของแล้วนะเรามีเรามีเอ่อดาบคีสองอันแล้วนะ เราก็คีแรงขึ้นแล้วนะครับ ตบ carry อะไรอย่างเงี้ยก็คือเจ็บนะ ครับเอาให้หมดนะ ออบจง object ฝั่งตรงข้ามอะไรก็เอาให้หมดนะ คลิปบองคลิปอันนี้ผมขอ buff เขานะเพราะว่า มันกลางเกมนะซินเทียเขาไม่ได้ใช้ buff นะ อ้อยฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะเล่นเป็นนะ ก็มาเคลียร์เลนต่อนะ ก็พยายามดูว่าฝั่งตรงข้ามเขาเดิน ตรงไหนกันบ้างนะฮะ เวลาจะเข้าไปพุ่มอื่นก็หายตัวไปนะแล้วก็ดักนะ นี่ฮะ สองทีตายเลยนะ มันแรงมากนะของถ้าของเกิดนี่คือมัน มันไม่มีใครหยุดมันได้แล้วนะ ดูครับนี่สองทีตายอีกแล้วนี่ขนาด WuKong offlane นะดูดิ อ้อยเหินมา ครับตามอ้อยไปนะทุกคน อย่าให้เขากลับนะเราเราตามเขาไป เลือดเขาน้อยยังไงเราก็ปิดได้อยู่แล้วนะ เนี่ย เราเอาคีปองคีปป่านะเพราะว่า มันค่อนข้างจะ late game นะฟาร์มเราก็ค่อนข้างเกิดแล้วนะ เอาเลยนะ เกมเรานำแล้วนะยังไงเราก็เล่นสบายแล้วนะคน เพื่อนเขาบวกกันอีกแล้วนะ โอ้โห เนี่ย แล้วเนี่ยดูครับถ้ามันเกิดนี่คือ มันตีแรงมากเลยนะนี่ถ้าถ้ามันอยู่กันติดๆนี่คือ WuKong แบบตีแบบ รวมหมู่เลยนะ ดิ กองตรงนั้นอะ ศพใครบ้างวะน่ะ มีอ้อยคนมา ปล่อยให้เพื่อนไปนะ ได้อยู่แล้วนะ นอนตัวเวียนเกลืออะไรนะครับ ศพใครบ้างวะน่ะ แล้วก็กลับมาเคลียร์เลนต่อนะ เกมนี้ผมยังไม่ตายสักตัวเลยนะฆ่าไปสิบเอ็ดตัวแล้วนะ ดูจังหวะการเข้าให้ดีเลยนะครับว่าจังหวะไหนเข้าได้จังหวะไหนเข้าไม่ได้นะ บางทีเราเข้าไป ลวงเขาแต่เขาไม่ตายเราอาจจะโดนสวนตายได้นะ หายตัวเข้าไป skill สองปุ่มออกมา ตอนนี้อ้อยโหดมานะ เนี่ยตบตบตบทีนึงแล้วก็ตีธรรมดาแค่ทีเดียวนะ มันแรงมากเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
เติมนะ ฮะเคลียร์เคลียร์คลิปไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เข้าไปล้วงนะ เข้าไปล้วงตัวเลือดน้อยนะ อย่าอย่าตีพวกเลือดเยอะๆนะ ว่าเราอาจจะเสีย skill ฟรีก็ได้นะนี่ ดูดิ มันแรงมากนะฮะ WuKong เวลามันเกิดแล้วมันมันไม่มีใครหยุดมันได้จริงๆนะ แล้วยิ่งคนเล่นเก่งๆนี่คือแบบ น่าตัวมันน่ารำคาญมากนะเพราะ damage มันแรงนะ มันตีติดคีย์แรงมากนะ อย่าน่าหลบเราได้นะ จบแล้วไหมน่าจะจบแล้วนะ ตีป้อมฮะเรียบร้อยจบแล้ว ตอนนี้ผมไม่ตายเลยนะทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น WuKong ออกดาบคีเอ้ยดาบคีอะไรวะดาบดูดเลือดนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าใครดูจนถึงจุดนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ